ปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีคำถามกับตัวเองนะคะว่าณตอนนี้สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณเจออยู่ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณกำลังถามตัวเองว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณ คืออะไรกันแน่เนื้อแท้ของคุณจริงๆคืออะไรกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เป็นบทเรียนที่จักรวาลส่งมา เพื่อให้คุณได้เรียนรู้และได้รับประสบการณ์ในชีวิตแม่หมอจะบอกเลยนะคะว่าคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือคนที่ยังไม่ได้ตื่นรู้แล้วก็ตาม คุณจะได้รับบททดสอบในชีวิตเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ คุณวางแผนชีวิตของตัวคุณเองก่อนที่คุณจะมาเกิดบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอค่ะ มันคือสิ่งที่คุณกำหนดมาไว้อยู่แล้วกับตัวคุณเพื่อให้คุณสามารถผ่านบททดสอบทุกๆสิ่งทุกอย่างไปได้ และคุณไม่ได้เลือกเกมเลือกบททดสอบที่ยากเกินไปสำหรับตัวคุณ คุณจะเห็นเลยค่ะว่าบางครั้งที่คุณเหมือนกำลังจะจม แต่มันก็ไม่จมจริงๆ ชีวิตคุณจะขึ้นขึ้นลงลง จะลงก็ลงไม่สุดจะลงก็เหมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูบาอาจารย์ คอยคุ้มครองปกป้องคุณอยู่ นี่คือสิ่งที่บ่งบอกเลยค่ะว่า ถึงแม้ตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอะไร คุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มครองคุณอยู่แน่นอน เพราะคุณสามารถผ่านสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอค่ะ แม้คุณจะเจอเรื่องที่โศกเศร้าเสียใจ แม้คุณจะเจอสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจมากที่สุด ไพ่ใบนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะเจอในขั้นวิกฤตถึงคนที่คุณรักเสียชีวิต คนที่คุณรักจากไป แต่ถึงแม้คุณจะเกิดเรื่องอะไรร้ายแรงเพียงไหน คุณจะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอน มันคือความเสียใจที่เกิดขึ้นณเวลานี้ณปัจจุบันนี้ วันต่อๆไปคุณจะต้องใช้ชีวิตและผ่านอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้อย่างแน่นอนค่ะตรงนี้นะคะเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ไพ่นี้จะบอกเลยค่ะว่า แม้คุณจะผ่านเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักเรื่องการงานเรื่องการเงิน สุดท้ายแล้วคุณจะกลับมา จักรวาลจะให้กุญแจคุณในการปลดล็อกและไขปัญหาชีวิตของตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้กุญแจ จักรวาลท่านจะให้กุญแจ เพื่อให้คุณสามารถปลดล็อกและไขชีวิตในตัวคุณเองได้ โดยตัวคุณนะคะจะต้องมีการนั่งสมาธินะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับตาที่สาม นั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อเชื่อมต่อกับตาที่สามหรือต่อมไพเนียล ใครที่เป็นสายพลังงานจิตวิญญาณจะทราบดีค่ะว่ามนุษย์ทุกคนมีตาที่สามนะคะ ใครก็ตามที่อยากเข้าถึงกุญแจในการปลดล็อกชีวิตของตัวคุณให้เร็วมากยิ่งขึ้น คุณควรที่จะต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน เพื่อให้เข้าถึงกุญแจของจักรวาล กุญแจของยูนิเวิร์สนี้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นและสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้คุณมี passion มีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตให้ผ่านวันนี้ได้ต่อไป สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้คุณเห็นตัวเอง จะทำให้คุณ ค้น พบ ตัวตนแท้ดั้งเดิมในจิตใจของคุณ ได้อย่างดี ซึ่งมันทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ ในการทำสิ่งต่างๆ หากคุณไม่ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณ คุณก็ไม่สามารถมี passion ในการดำเนินชีวิตได้ เพราะคุณมัวแต่เดินตามเป้าหมายชีวิตของคนอื่น คุณมัวแต่เดินตามความฝันของคนอื่น แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออะไร คุณต้องค้นคว้าหาตัวตนของตัวเอง เพื่อสร้าง passion เพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวคุณเอง ให้มีชีวิต ต่อไป อย่างดี แน่นอนค่ะว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ เพื่อให้คุณ ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ แต่คุณต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อน เพื่อที่ว่าคุณจะได้ออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในตอนนี้ แม่หมอขอเป็นกำลังใจ ให้ ผู้ตื่นรู้หรือลูกดวงทุกๆท่าน ให้ท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคและสามารถเจอสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต หากคุณเจอสิ่งที่คุณรัก เจอสิ่งที่ทำให้คุณมี passion บอกเลยค่ะว่าชีวิตของคุณจะก้าวกระโดดไปได้อย่างรวดเร็ว ไปได้อย่างไกล และทำให้คุณมีชีวิตที่เป็นชีวิตของคุณจริงๆ และสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานที่คุณรักที่คุณเป็นตัวคุณจริงๆต่อไปค่ะ ขอบคุณจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่รับชมคลิปทุกๆท่านค่ะ